พลาดไม่ได้เรื่องกัมพูชานะ
อืม
หลายเรื่องนะน้องเหมียวนะเรื่องการเปิดด่านไอ้ที่น่าสนใจมากโอ้ทองคำจากไทยเนี่ยไปขายเขมรนะนะ
มีข่าวว่ามีการส่งออกทองคำไปขายที่กัมพูชาเยอะผิดปกติค่ะ
เจ็ดเดือนเขาบอก เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้าน
อือ
โอ้โห
ปมนี้มีพิรุธหรือไม่
และปีนี้จะทะลุแสนล้านเขาบอก
ช่วงนี้เราจะพูดคุยกับพลโทภราดรพัฒนถาบุตรนะคะ อดีตเลขาธิการสมชอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเสธ.แมวครับ
ครับสวัสดีครับหมิวครับสวัสดีครับสำราญครับด้วยความยินดีครับพี่แมวครับเชิญครับ
เรื่องทองคำมีข่าวว่า
ครับ
เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมทองคำไทยไหลไปกัมพูชาเยอะจังเลยคะ
ครับผม
เสธ.แมว ถอดรหัสให้หน่อยสิคะ
ก็ตรงนี้ล่ะ ถอดรหัสเนี่ยทำให้พี่น้องประชาชนก็สับสนเพราะระหว่างฝ่ายราชการเนี่ยกับฝ่ายทางหอการค้าเนี่ยคล้ายๆมันสื่อสารและประชาชนงงๆ
อืมอืม
คือฝ่ายหอการค้าส่งสัญญาณว่ามันมันเหมือนผิดปกตินะครับในเจ็ดเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมกราถึงกรกฎาคมปัจจุบันเนี่ยโอ้โหมันล่อเข้าไปตั้งแบบ
ใช่
ครับ
ว่ามันน่ากลัวนะเพราะว่าไอ้ตัวเลขเนี่ยปรากฏว่าที่มันส่งออกเนี่ยพอเราไปดูตัวเลขเนี่ยมันไปที่กัมพูชาประมาณร่วม สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คือ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตกประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าล้าน
ครับ
ซึ่งตลาดกัมพูชามันไม่น่าจะใหญ่โตขนาดนั้น
ก็นั่นน่ะสิคะ
แต่ถ้าไปที่สวิสหรือไปอินเดียเนี่ยรับได้เพราะสองประเทศนั้นเนี่ยก็เป็นตลาดที่ค้าทองคำแล้วก็เป็นแหล่งที่ผลิตไอ้ไอ้อัญมณีต่างๆใช่ไหมครับเครื่องประดับมันก็เป็นไปได้แต่อันเนี้ยเฮ้ยมันไม่ใช่ดังนั้นหอการค้าก็ตั้งข้อสังเกตมาว่ามันผิดปกติแต่ศุลกากรฝ่ายส่วนราชการก็กลับว่าเฮ้ยมันเป็นปกติแต่ปกติเนี่ยถ้าเรามันดูเนี่ยมันมันมันเพิ่มขึ้นถึงประมาณเจ็ดเดือนประมาณแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ
ครับ
คือเดือนมกราเนี่ยมันเพิ่มแบบเป็นร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์กุมภายี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์มีนาสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เมษาสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์พฤษภาห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มิถุนายี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์กรกฎาสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่มาถัวเฉลี่ยคือแปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
อันเนี้ยมันเลยเป็นผิดสังเกตและพอดีระหว่างเนี้ยเราก็มีปัญหาเรื่องการสู้รบกับกัมพูชาขึ้นมาในระหว่างทางนี้ด้วย
เนี่ยมันเกี่ยวกันไหมคะ
มันก็เลยถูกตั้งข้อสังเกตใช่ครับก็เลยมีการสื่อสารไปเอ้ยธนาคารชาติก็เริ่มเข้ามาแทรกเพราะว่าพอไอ้ตัวเนี้ยมันส่งออกไปมันไปส่งทำให้ค่าเงินบาทแข็งไงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันจะต้องเอาเงินเนี่ยไปซื้อค่าต้องการค่าเงินบาทค่าเงินบาทมันก็แข็งพอแข็งปั้งไอ้พวกส่งออกซึ่งเราเป็นหัวใจของเราที่จะต้องเร่งสปีดหาเงินเข้าประเทศอ้าวมันก็เลยทรุดตัวกันลงไปอีกเศรษฐกิจมันก็เลยองค์รวมเนี่ยเป็นปัญหาพอเป็นปัญหาตอนนี้ธนาคารชาติก็เริ่มไปสืบสภาพแล้วว่าเอ้ยต้องแจ้งมาสิไอ้กัวเนี่ยถามไปทางสมาคมหรือผู้ส่งออกที่เกี่ยวข้องกับทองเนี่ยไอ้ที่มันส่งไปเนี่ยมันส่งไปที่ไหนเนี่ย
อืมอืม
ใครเป็นคนซื้อตรงเนี้ยฮะกำลังอยู่ระหว่างรอคำตอบแต่ถ้าจะมาบอกว่าไม่ทราบนะอันนี้จะยุ่งเลยนะคือยังไงมันต้องรู้จะเป็นนอมินีหรือเป็นใครก็ตามเถอะที่ซื้อแล้วเดี๋ยวมันจะไล่ลึกลงไปแต่สิ่งที่กังวลที่คนก็ประมาณว่าเอ้ยกลัวเนี้ยมันจะไหลเข้าไปสู่กระบวนการแบบจีนเทาอีกแล้ว
อืม ใช่ใช่
ไอ้ธุรกิจสีเทาแล้วก็เอามาฟอกเงินเพราะไอ้ฟอกเงินตรงเนี้ย เขาก็กังวลเพราะว่าการที่มีในกระบวนการเงินของจีนสีเทาเนี่ย เงินเหล่านี้มันมักจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับทางการเมือง
อืม
ในกัมพูชาคือการไปดูแลไอ้กองกำลัง บี เอช คิว กองกำลังพิทักษ์ฮุนเซน
ครับ
อะไรต่างๆเนี่ย
อือฮึ
ซึ่งคนจะตั้งข้อสังเกตจากไอ้แก๊ง สิบสี่ เค ซึ่งเป็นแก๊งอิทธิพลในการทำมาหากินจีนสีเทาในกัมพูชา
ค่ะ
อันนี้ครับแต่ว่าเราคงต้องรออีกนิดเพราะว่าตรงนี้มันชัดเจนแล้วว่าข้อมูลระหว่างฝ่ายภาคเอกชนเนี่ยกับฝ่ายรัฐเนี่ยมันไม่ตรงกัน
ค่ะ
พอมันไม่ตรงกันเนี่ยต้องตั้งข้อสังเกตแล้วว่ามันผิดปกติ
เพราะตรง
ครับ
เออมันผิดปกติที่จะต้องรอคำตอบจากธนาคารชาติว่าไอ้ผิดปกติเนี่ยคือมันไปที่ใครเฮ้ยแล้วไอ้กัมพูชามันซื้อขนาดนี้เชียวเหรอวะเจ็ดหมื่นกว่าล้านเนี่ยคือมันน่าตกใจอ่ะคือที่ว่านะน่าตกใจไม่ใช่เฉพาะ
นี้เนี่ย อืม
อืมอืม
เรานะคือไทย
ใช่
อืม
เองแล้วก็ประเทศพวกสหรัฐ ที่กำลัง ติดตามอย่างใกล้ชิดในกระบวนการการฟอกเงินที่กัมพูชาอยู่ใช่ครับ
เพราะหลายคนก็กังวลว่ามันอาจจะเป็นหนึ่งในท่อน้ำเลี้ยงที่ทำให้กัมพูชามีพละกำลังมารุกรานเราด้วยหรือเปล่า คือตามข่าวเห็นว่าตอนนี้กัมพูชาก็อดอยากปากแห้งมากๆนะคะ ทุนสำรองระหว่างประเทศอาจจะมีใช้ไม่ถึงเดือนตุลาคม แล้วก็เริ่มเห็นข่าวคนกัมพูชาเนี่ยแอบลักลอบเข้ามาในประเทศไทยเยอะมาก ซึ่งมันก็จะพันกับข่าวเรื่องเปิดหรือไม่เปิดด่านด้วยนะคะ เสธ.แมวคะ
อ่าใช่เลยตรงเลยครับเพราะตอนนี้เราจะเริ่มเห็นสินค้าอุปโภคเนี่ย ไปเริ่มมีการค้าขายเหมือนตลาดมืด
อือฮึ
คือเมื่อมีการสู้รบสงครามเมื่อไหร่เนี่ยให้การค้าตลาดมืดมันจะเป็นสิ่งที่คู่กันนะครับและโดยเฉพาะสิ่งอุปโภคบริโภคกับไทยกับกัมพูชาเพราะว่าที่ตรงจุดผ่อนปลนที่เราเคยค้าขายอุปโภคบริโภคตรงเนี้ย ซึ่งจากคนที่อยู่บริเวณชายแดนเนี่ยของกัมพูชาเนี่ยเขาไม่ลึกเข้าไปซื้อในตัวพื้นที่ส่วนในหรอกจริงไหมเพราะมันห่างไกลกันมาก
ครับ
เขาก็ต้องซื้อตรงนี้ระหว่างไทยและจริงๆเนี่ยเขาเป็นคนซื้อแล้วก็ส่งเข้าไปขายในส่วนในด้วยซ้ำ นะครับตรงเนี้ยมันเลยเกิดเป็นปัญหาเริ่มมีการจับ ซึ่งจะไม่ห่างจากพวกจุดผ่อนปลนที่เราเคยเป็นจุดค้าขายนั่นแหละ
ค่ะ
มันก็จะไปช่องธรรมชาติแล้วก็จะไปพบซุกอยู่ตามป่าตามเขาอะไรเพื่อเตรียมจะออกให้กันรับซื้อต่อไปอันนี้เป็นสิ่งบอกเหตุเลยแล้วเราก็เริ่มจับไอ้คนกัมพูชาที่ว่าเป็นแรงงานอ่ะเฮ้ยเรียกกลับไปเจ็ดแปดแสนคนเนี่ยนะครับกลับไปเสร็จปั้งยังเหลือค้างอยู่ประมาณตัวเลขใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าไอ้พวกพวกไปพอกลับไปเฮ้ยงานไม่มีอ่ะ บอกว่างานมีมันคือมันไม่มีนี่มันก็ไหลกลับมาอีกฉะนั้นมันก็จะมีทะลักทั้งไอ้แรงงานเถื่อนบวกกับเรื่องการค้าตลาดมืดแต่ตรงตลาดมืดเนี่ยเราก็ต้องติดตามสนใจเพราะว่าเฮ้ยพอมันเกิดการค้าเมื่อไหร่เนี่ยมันมีเงินทอง มีไอ้เงินขึ้นมาเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ยเราก็กังวลอีกแล้วเฮ้ยไม่ใช่ไอ้เงินทองที่มันงอกขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวไหลไปเกี่ยวกับเรื่องสนับสนุนอาวุธกระสุนทางฝั่งนู้นอ้าวกลับมาสู้รบกับไทยอีกหรือเปล่าจริงไหมครับตรงเนี้ยมันเป็นปัญหาหมดส่วนไอ้ทองเนี่ยคนตั้งข้อสังเกตเลยถ้าเข้าไปกระบวนการสีเทาเนี่ยกระบวนการสีเทาเนี่ยเงินส่วนหนึ่งไม่ปฏิเสธเลยไปปีกการเมืองที่จะสนับสนุนกองกำลัง
ครับ
บี เอช คิว กองกำลัง บี เอช คิว เนี่ยยืนอยู่ได้จริงเนี่ยเพราะเงินในปีกเงินฝ่ายสีเทา เพราะว่าไอ้เงินในปกติเนี่ยมันสนับสนุนกองทัพแข็งแรงไม่ได้ ฉะนั้นผู้นำเขาก็ต้องเอาเงินตัวเนี้ยไปสนับสนุนหน่วยเนี้ยให้ดำรงคงอยู่แบบค่อนข้างมีประสิทธิภาพและตรงนี้ที่เรากังวลเพราะตอนนี้เขาก็ใช้หน่วยเนี้ยเข้ามาในการปฏิบัติการด้วย
อืม
มันก็เหมือนอ้าวเฮ้ยเดี๋ยววนกลับไปสนับสนุนไอ้นี่กลับมาจัดการเราอีกแล้ว และถึงแม้จะจะมีการพูดคุยดูเหมือนบรรยากาศจะดีนะไอ้ ซี บี ซี ว่าจะลงตัวกันสี่ฟ้าห้าข้อแต่ก็ไม่มีใครเชื่อ
ค่ะ
พูดดูดี ลงนามดูดีแต่การดูว่าแล้วมันปฏิบัติจริงไหมเนี่ย
ครับ
มันจะปฏิบัติกันไหมเนี่ยใช่ไหมใช่ไหมที่มันจะถอนอาวุธหนักมันจะต้องเก็บกู้ทุนระเบิดอะไรเนี่ยทุกคนบอกว่ามันเป็นเพียงคำพูดหรือเปล่านั่นแหละครับคือปัญหาครับ
รู้สึกว่ารู้สึกว่า ใช่ ตอนนี้มันคือมันเหมือนมีช่องว่างนะเสธ.แมวว่ามันเป็นช่วงต่อรอยต่อระหว่างรัฐบาลเก่ากับรัฐบาลใหม่ นะมันมีช่องว่างพอสมควรนะนะใช่ไหมฮะ
ใช่เลยเพราะอันเนี้ยแต่จริงๆเนี่ยพอทางกัมพูชาเขาเปลี่ยนตัวละครเล่นเขาส่งสัญญาณเป็นนายกฮุนมาเนตมาจริงไหม
ครับ
ฉะนั้นเราก็ต้องเป็นนายกของเราสิแต่ปัญหาคือมันต้องเป็นนายกคนใหม่
อืม อืม
มันถึงจะกลับไปบรรจบเออดูดีกันและมันก็มีโอกาสว่าไอ้สิ่งที่พูดคุยนั้นน่ะจะเป็นไปได้แต่ตอนนี้พอเรายังไม่ใช่เขายื่นไมตรีมาก่อนและเขานายกตัวจริง
ครับ
ผู้นำจิตวิญญาณถอยหลังปั๊บเอาลูกชายมากองหน้าอ้าวไอ้เรากองหน้าดันไม่มีอีกก็ยังไม่เรียบร้อยนี่แหละ
อื มช่องว่างช่องว่าง
มันเลยเกิดแกประหว่างสถานการณ์นี้ใช่ครับผมครับ
นะครับ พูดถึงรัฐบาลใหม่เนี่ยขอนิดขอเติมเรื่องความมั่นคงเรื่องกลาโหมนิดเดียวนะ ก็น่าจะจริงแล้วล่ะว่าคือทางตอนนี้นี่
ได้ครับ
ทางบิ๊กเล็กนั้นพลเอกณัฐพลเนี่ยเป็นว่าการกลาโหมเตรียมทหารรุ่นยี่สิบ
ครับ ครับ
บอกว่าจะมีรัฐมนตรีช่วยกลาโหมพลโทอดุลบุญธรรมเจริญ นะเตรียมทหารรุ่นที่ยี่สิบหกอดีตแม่ทัพภาคสองมาเป็นช่วยกลาโหมก็เลยวิเคราะห์กันว่านี่เป็น
ครับ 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 ครับ
ทีเด็ดของครูใหญ่ เนวินพูดกันตรงๆอ่ะ มาเติมเต็ม หรือไม่อย่างไร เสธ.แมววิเคราะห์ว่าอย่างไรครับ
อ่าใช่ครับอันนี้ยืนยันมันเป็นการเติมเต็มเพราะเราดูปฏิกิริยาถอยกลับ ไปไปกี่วันเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าท่านรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยท่านรักษาการอยู่เนี่ยแล้วจะไปเป็นตัวจริงเนี่ย
อ่า
ปรากฏว่าบรรยากาศมันดูเหมือนไม่ค่อยราบรื่นกับกองทัพ
ใช่ไหมครับอืม
โดยเฉพาะกรณีการสื่อสารเรื่องเปิดด่านมาไง
ใช่
ก็เรียกว่าวงแตกเลยไปกันคนละทางนะครับแต่ตรงนี้เราต้องเข้าใจว่าสถานการณ์การเมืองเราเนี่ยมันยังไม่ปกติที่ยืนยันยังมีผู้กำกับดังนั้นบิ๊กเล็กเนี่ยก็ไม่ได้มีพรรคไม่ได้มีอะไรเอ๊ะแต่มันมาอย่างไง
อ๋อ อ๋อ
อันนั้นก็ต้องตั้งข้อสังเกตไว้จริงว่าอ่ะเอาแต่หลังเมื่อมาแล้วแต่ปรากฏว่าไอ้บรรยากาศกับกองทัพเนี่ยเฮ้ยมันไปไม่ค่อยจะราบรื่นฉะนั้นฝ่ายการเมืองเนี่ยอ่ะเขาก็มีเทคนิคการแก้เขาก็เอาคนที่เป็นอดีตแม่ทัพและเป็นรุ่นเดียวกันกับผบตบกับแม่ทัพทุกภาคที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยฉะนั้นตรงเนี้ยเขาก็จะมาช่องว่างตรงนี้ทำให้การประสานสัมพันธ์เนี่ยระหว่างนโยบายของรัฐบาลสู่การปฏิบัติเนี่ยมันจะราบรื่นขึ้นเพราะถ้าใช้บริการบิ๊กเล็กคนเดียวเนี่ยเขาเห็นบรรยากาศแล้วมันจะไม่ราบรื่นและขณะเดียวกันเรื่องอันเนี้ยการแก้ไขกรณีข้อพิพาทไทยกัมพูชามันเป็นเรื่องนโยบายเร่งด่วนนี่
ครับ อืม อืม ครับ
อ้าวเพราะเรื่องเร่งด่วนไอ้ตัวจะอำนวยการนโยบายกับปฏิบัติมันไม่ไปด้วยกันไอ้นโยบายเร่งด่วนมันก็ไปไม่ได้สิ เพราะเวลามันน้อยฉะนั้นเราต้องจัดระเบียบได้ฉะนั้นเพื่อความราบรื่นก็เชื่อว่ารัฐมนตรีช่วยที่โผล่มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นโควต้ากลางนายกแหละเพราะโควต้าเหลือเฟือ
อืม ฮะ อ๋อ
ก็ตรงนี้ถือว่าเขาเป็นการแก้ลำมาถูกทางแล้วใช่ครับ
ครับ ต่อไปนี้ก็กลายเป็นว่าผบ.ทบ.ก็รุ่นยี่สิบหกแม่ทัพสองคนใหม่ก็รุ่นยี่สิบหกแล้วบุญช่วยกลาโหมก็เตรียมยี่สิบหก
ครับ ครับ
ห้าเสือทบก็มี
ครับ
รุ่นยี่สิบหกอยู่สี่คนด้วยโอ้โหยี่สิบหกเต็มประเทศเต็มแผง
อ่าใช่ครับอยู่สองคนใช่เต็มประเทศแม่ทัพทั้งหนึ่งสองสามสี่ยี่หกหมด
โอ้โห ก็นี่ก็ดีนะแต่ว่าไปแล้วเนี่ยดีไหมฮะเสธ.แมว
คือหมายความว่าความเป็นเอกภาพมันดีนะครับถ้ามีหมายความว่าชุดความคิดมีจุดยืนอุดมการณ์ที่ดีทหารอาชีพไปอย่างเงี้ยดี
อ่า อ๋อ
แต่ถ้ามันเกิดเป็นฐานการเมืองผสมไปด้วยอันเนี้ย ไม่น่าจะดีเท่าไหร่ใช่ครับ
<laughs> ก็ต้องรอดูนะก็ติดตามกันต่อไปแต่ว่าเป็นการอุดช่องว่างเติมเต็มใช่ไหมคล้ายๆว่าเอาล่ะ
อ่า ใช่ครับ อ่าใช่แล้วมันจะขับเคลื่อนได้ทันทีเลยเพราะตอนนี้ปั้งนโยบายรัฐบาลออกมาปุ๊บนโยบายความมั่นคงเร่งด่วนสภาความมั่นคงเสนอรัฐบาลเห็นชอบปั้งมันจะเป็นเอกภาพในการเดินเลยเฮ้ยเสริมสร้างความเข้มแข็งนะครับอย่างสมบูรณ์แบบต่อการปฏิบัติการภารกิจ
อ๋อ ครับ อืม
ของการสถาปนาความมั่นคงพื้นที่ชายแดนปั้งอย่างเงี้ย ไอ้ภารกิจทางทหารปั๊บเนี่ยมันจะราบรื่นเลยเพราะว่ามันเป็นเนื้อเดียวกันหมดเป็นเอกภาพใช่ครับผม
ครับ ครับ
เอกภาพแบบนี้จะทำให้ไทยกัมพูชามันจบได้ใช่ไหมคะเสธ.แมว
อ่าอันนี้จบได้ครับถูกต้องเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งไปยืนยันไอ้ตรงนี้จะจบไม่จบเราต้องมาดูที่กระแสสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ครับครับ
เห็นชัดเลยกองทัพยังไม่พึงประสงค์จะเปิดด่านอ่ะพี่น้องประชาชนในพื้นที่เช่นเดียวกันเ
อืม
อืม
พราะหัวใจสำคัญบอกเฮ้ย กัมพูชายังเป็นภัยคุกคามแต่ถ้าเรามีความเป็นเอกภาพเกิดมาปั๊บเราเพิ่มเติมขีดความสามารถในอำนาจกำลังรบเราเราลดทอนขีดความสามารถของกัมพูชาจนมั่นใจเขา ว่าไม่เป็นภัยคุกคามแล้วไอ้การเพิ่มเติมขีดความสามารถเนี่ยไอ้ของกองทัพเนี่ยมันจะเกิดการเอกภาพ
อืม
พอมันเกิดเอกภาพปั๊บมันก็เกิดประสิทธิภาพเข้มแข็งพอเข้มแข็งตรงนี้เราก็จะชัดเจนเฮ้ย เราประสิทธิภาพสูงกว่าลดทอนขีด ความสามารถเขาชัดเจนอยู่ในเกณฑ์ที่เขาไม่เป็นภัยคุกคามแล้วอันนี้ล่ะมันก็สานสัมพันธ์ไปต่อเรื่องการสานสัมพันธ์ระหว่างการสร้างความสัมพันธ์ของกระทรวงต่างประเทศที่ต้องไปดีแล้วก็ยกระดับไปถึงการเปิดด่านใช่ครับผมครับแต่ว่าความเบ็ดเสร็จที่กองทัพเป็นพลังอยู่กองหลังเนี่ยมันค้ำยันว่าเฮ้ยกัมพูชาไม่เป็นภัยคุกคามแล้วใช่ครับ
ครับ
เอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณเสธ.แมวนะคะ
ขอบพระคุณมากครับเสแมวครับชัดเจนนะครับ
ครับครับ
ขอบพระคุณ
สวัสดี
ด้วยความยินดีครับผม
นะครับ
พลโทภราดรพัฒนถาบุตรนะคะ ก็หวังว่าเป็นเอกภาพแล้วมีประสิทธิภาพแล้วอาจจะต้องดูเรื่องการสื่อสารด้วย
พลโทภราดรก็เตรียมทหารรุ่นพี่นะรุ่นสิบสี่น้องหมิว
โอ้โห
นี่ผบ.ทบ.ปัจจุบันเนี่ยนะช่วยกลาโหมที่จะมาเนี่ยนะ
รุ่นยี่สิบหก
ยี่สิบหกโอสิบสองรุ่นนะ
ค่ะ
แต่เรื่องนี้เรื่องเปิดด่านนะผมเห็นด้วยยังยืนยันว่าเห็นด้วยกับเสเบิร์ตที่พูดวันก่อนนั่นแหละ
อือฮึ
ตราบใดที่กัมพูชา ยังไม่สิ้นสภาพ ในความเป็นภัยคุกคามต่อเรา
ไม่ต้องไปเปิดด่าน
ไม่ต้องไปเปิดด่านนี่นะฮะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ